อากาศที่ร้อนจัดทั่วประเทศส่งผลกระทบต่อมะนาวบ้านที่มีผลผลิตน้อยและมีราคาแพงต่อเนื่องอย่างที่จังหวัดยะลาราคาพุ่งสูงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สถานการณ์ราคามะนาวบ้านในพื้นที่จังหวัดยะลายังคงปรับตัวสูงขึ้นจากเดิมเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท พอย่างเข้าสู่เดือนเมษายนได้ปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งผลผลิตที่ออกสู่ตลาดลดลงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนมะนาวแป้นซึ่งรับมาจากภาคกลางราคาปรับตัวลดลงเล็กน้อยผลผลิตยังมีเพียงพอในขณะที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่จะนิยมเลือกซื้อมะนาวบ้านมากกว่ามะนาวแป้นเนื่องจากมีความหอมและอร่อยกว่าด้านกะหมี่มี่แม่ค้าในตลาดเมืองยะลาเล่าว่ามะนาวที่มีขายในตลาดตอนนี้จะมีมะนาวบ้านและมะนาวแป้นซึ่งมะนาวแป้นคนไม่ค่อยนิยมเหมือนมะนาวบ้านตอนนี้ราคามะนาวแป้นลดลงนิดหน่อยรับมาจากพื้นที่อื่นส่วนมะนาวบ้านรับมาแพงซึ่งช่วงนี้ประชาชนก็ยังคงหาซื้อมะนาวกันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะมะนาวบ้านแต่ว่าไม่ค่อยมีผลผลิตเท่าไหร่ขณะที่กะนาแม่ค้าอีกรายบอกว่ามะนาวบ้านช่วงนี้น้อยเริ่มขาดตลาดเพราะแล้งมากไม่ค่อยออกลูกราคาก็เลยสูงซึ่งคาดการณ์ว่าราคาจะแพงขึ้นอีกเพราะฤดูร้อนเมื่อปีที่แล้วราคาพุ่งถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขณะเดียวกันช่วงนี้ที่มะนาวมีราคาแพงมะม่วงเบาผลไม้รสเปรี้ยวก็เริ่มมีผลผลิตออกสู่ตลาดทำให้ประชาชนบางคนหันไปซื้อมะม่วงแทนด้วย